เฮียค่ะช่วงนี้เป็นไงแต่งเรือนหออยู่เนาะช่วงนี้
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ทำบ้าน ทำมา 2 ปีแล้วฮะ
เออ
ไม่ต้องถามว่าเสร็จเมื่อไหร่นะครับ เพราะว่าเราตอบกันมาโอ้ยพี่อีก 2 เดือนเดี๋ยวเสร็จแล้วครับ
เออ
ผ่านมา 2 ปีก็
ก็ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จแต่ว่าก็ใกล้แล้ว เป็นช่วงที่มันงานมันจะเป็นไปได้ช้านิดนึง เพราะว่ามันเป็นเรื่องตกแต่งภายในเรื่อง interior เรื่องรายละเอียดต่างๆ ซึ่ง ทำแต่ละส่วนมันก็ต้องใช้เวลาพอสมควรครับ
แต่เห็นอยากเปิดบ้านเต็มที่แล้วนะพี่พุฒมีการแบบทำคลิป
ครับผม จริงๆที่เปิดบ้านก็อยากจะให้แบบให้แฟนๆเราได้เห็นอัปเดตความเคลื่อนไหว เพราะว่าก็มีหลายๆคนแบบ
อยากเห็น
ถามมาสักทีหนึ่งเพราะว่าช่วงโควิดเราก็หายไปเลยก็ถามว่าเฮ้ยเรือนหอเสร็จหรือยังทำไมไม่เห็น อัปเดตไม่เห็นย้ายเข้าไปสักทีนึงอะไรเงี้ยก็เลยถ่ายให้ดูว่าตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วมันใกล้ใกล้ที่จะเป็นบ้านจริงๆที่เป็นเรือนหอของเราแล้วอะไรเงี้ยครับก็ขาดแค่โซฟาตู้เตียง อุปกรณ์ต่างๆขาดเยอะอยู่เหมือนกันใช่ครับ
อ่า เออ ได้ดั่งใจไหมเฮียทำมานานขนาดนี้
มันก็มีทั้งที่ได้ดั่งใจและไม่ได้ดั่งใจครับได้ดั่งใจเราก็ happy ไปอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจเราก็มานั่งมาคุยกันว่าแล้วเราจะทำยังไงให้มันแบบสุดท้ายแล้วเป็นบ้านที่เราอยู่แล้วเรารู้สึกว่าเรามีความสุขกับทุกๆมุมที่เราอยากได้หรือมันตอบสนองไลฟ์สไตล์ของเราแบบจริงๆไหมอะไรเงี้ยครับหรือบางอันที่ถ้าเกิดว่าเราทู่ซี้ปล่อยให้มันอยู่อย่างนั้นแล้วต่อไปเราจะได้ใช้ประโยชน์มันจริงหรือเปล่าหรือว่าเราชอบกันจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยวันนี้คือถ้าเกิดว่า เอาออกไปเลย
อืม
ยอมเสียตรงนี้อะไรเงี้ยฮะคือพูดง่ายๆโง่แล้วครับ <laughs> แบบเสียค่าโง่ไปเลยแล้วก็แบบจะได้สิ่งที่ตัวเองต้องการอะไรเงี้ยดีกว่าไหมอะไรเงี้ยครับ
หมายความว่ามีทำแล้วมีไม่พอใจอย่างงี้ใช่ไหมเฮียแล้วแบบ
ก็เห็นบอกว่าทำ
มันมีนะผมว่าเท่าที่คุยกับพี่ๆที่เขาทำบ้านกันนะก็เขาก็จะมีแบบบางอันทำมาแล้วอะ
เออ อืม
ตามแบบแต่ว่ามันออกมาแล้วมันไม่ได้เป็นแบบสิ่งที่เราฝันอะสิ่งที่เราฝันมันสวยงามมากเลยฮะแต่ออกมาแล้วมันอาจจะไม่ได้ตามนั้น
ไม่ได้ดั่งใจอืม
100% เราก็ต้องมีการตัดสินใจกันนิดนึงว่าเอ๊ะหรือเราจะแบบให้มันอยู่อย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่สบายใจแต่ก็อยู่ได้แหละแต่ก็ไม่สบายใจเหมือนเถียงกับตัวเองอยู่อย่างเงี้ยแล้วพอสุดท้ายปรึกษากันไปปรึกษากันมาก็ต้องมีใครสักคนหนึ่งที่ฟันธงว่าอ่ะโอเคงั้นเรายอมทุบทิ้งตรงนั้นแล้ว
อืม อื ม อ่าอ่าโอ้
ทำใหม่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงเหรอมันหลายครั้งไหมที่แบบทำแล้วทุบเฮีย
พยายามจะไม่ให้มันหลายครั้งมากเพราะว่าคือทุบทิ้งมันก็เหมือนบางทีมันก็เหมือนแบบเสียเงิ
เสียงบเนาะ
นไปแบบโดยเปล่าๆอะไรเงี้ยครับเสียค่าโง่ไปเปล่าๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันก็เป็นประสบการณ์ในการที่เราจะทำบ้านหรือว่าทำส่วนอื่นๆเราก็จะได้แบบรอบคอบมากขึ้นหรือว่าใครที่ทำบ้านอยู่เราก็สามารถให้คำปรึกษาเขาได้ว่าอ๋อถ้าทำออกมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวมันจะมีปัญหา
อ่า
แบบนี้นะรับได้หรือเปล่า happy ไหมอะไรเงี้ยเราจะได้เตือนเขาได้ด้วยครับ
ไอที่ทำแล้วเสียไปนี่งบเป็นล้านไหมเฮีย
อันนี้
โอ้ไม่ถึงครับไม่ถึงโอ้ถ้าเป็นล้านคงไม่แก้แน่ๆก็คงต้องใช้ไปก่อนแหละมันก็หลักหมื่นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นเงินเหมือนกันอะไรเงี้ยครับใช่
แต่
ล่าสุดเหมือนจะมี
เหมือนทำไปแก้ไปแต่เหมือนทำไปแก้ไปขนาดนี้ได้แบบเตรียมห้องไว้ให้
อะไรนะครับ
baby ด้วยเลยไหมคะ
ห้องเตรียมไว้ให้ baby ยังไม่ได้เตรียมครับก็เป็นห้องธรรมดาเฉยๆห้องพักเฉยๆครับใช่ฮะ
เหมือนมันจะมีปัญหาเรื่องขนาดตู้เสื้อผ้าอะไรอย่างงี้ไหมพี่พุทธ
ตู้เสื้อผ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นโจทย์แรกเลยที่เราบอกกับผู้ออกแบบไปเลยว่าพี่ครับผมขอแยก
เออ
ตู้เสื้อผ้าใครตู้เสื้อผ้ามันแล้วขอใหญ่นิดนึงเพราะว่าคือจุ๋ยเองก็เสื้อผ้าเยอะพุฒเองก็เสื้อผ้าเยอะก็เลยห้องเสื้อผ้าเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะใหญ่
ค่ะ เออ เออ
พอสมควรแล้ว พาใครมาดูที่บ้านอะไรเงี้ยเขาบอกพอเปล่า
อ๋อ
พอหรอพอหรออะไรเงี้ยเขาเห็นจากเสื้อผ้าเรากันแล้วอะไรเงี้ยครับ
เออ
น่าจะไม่พออย่างเงี้ยนะ
แล้วบอก เออพี่อย่าพูดอย่างนั้นเราก็ใจไม่ดี
มีวี่แววไหมว่าเอ้ยพี่จุ๋ยจะแบบกินเส้นพื้นที่เราอะไรเงี้ย
จริงๆมีทะเลาะมีเถียงกันบ้างไหม
ผมว่ามีแน่ๆผมว่ามีแน่ๆครับคือสุดท้ายแล้วถ้าของเขาเต็มจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็ปล่อยเช่า
เออ ค่ะ
เออ
ของเราตู้หนึ่ง
เอาไม่ให้เหรอไม่ให้ฟรี
ปล่อยเช่า
<laughs> หยอกหยอก
เออ
ก็แบ่งกันแหละครับใช่ครับถ้าของเขาเต็มจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทุกวันนี้ทำบ้านมีปัญหาเรื่องอะไรเยอะที่สุดระหว่างสองคนปัญหาไม่ตรงกันความคิดอะไรอย่างเงี้ยไหม
อืม
ส่วนใหญ่แล้วจะผมจะให้จุ๋ยเขาเป็นคนเลือกเป็นคนตัดสินใจในสิ่งที่เขาชื่นชอบหรืออะไรเงี้ยไปเลยครับ ส่วนของเราเองเนี่ยก็จะเป็นฝ่าย support ใช่ครับหรือถ้าเกิดว่ามีส่วนไหนที่เราอยากได้เป็นพิเศษอะไรเงี้ยเราก็จะไปบอกเขาว่าเอ้ยอันนี้เราอยากได้นะลองคุยกันดูว่าเป็นยังไงลงตัวไหมอะไรเงี้ยครับอันไหนลงตัวก็ไปต่ออันไหนไม่ลงตัวก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยครับใช่
ตัดสินใจหลักก็คือสิทธิ์ขาดที่ภรรยา
ใช่สิขาดอยู่ที่ภรรยาครับ
เออเห็นหลายๆคู่เวลาเขาสร้างบ้านอะพี่พุฒเขาจะมีแบบว่าห้องห้องหนึ่งที่ห้องนี้คุณภรรยาห้ามเข้าห้องนี้คุณสามีห้ามเข้าอย่างเงี้ยห้องสำหรับตัวเองเรามี
ใช่ฮะ
Private zone
ไหมคะ
เรือนหอเรามีห้องนั้นไหม
private
เออ
ไม่มีฮะห้อง private ไม่มีเลยฮะ
ได้หมด
ไม่ได้รับการอนุมัติเหรอคะ
ไม่ได้รับการอนุมัติครับคือเข้าได้หมดทุกห้องครับใช่ครับครับผม
เออ
ห้ามมีความลับเนาะ
ไม่มีความลับครับใช่ฮะเขามีกันด้วยเหรอฮะ
จริง มีค่ะเขามีค่ะมีหลายคู่เลยนะ
มันคือห้อง มันคือห้องอะไรอะฮะ
คือห้องบางทีเราอยากมีอารมณ์แบบส่วนตัวพื้นที่ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย
ห้องของเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ห้องของเล่นเอ๊ะ
เออ
ห้องของเล่นเหรอไม่มีไม่มี
เออ
ใช่ฮะเล่นได้ทุกที่
นี่ จริงๆคู่เราไม่ได้ต้องการห้องอะไรประเภทนั้นใช่ไหมพี่
ไม่ไม่ คือถ้าเป็นห้องที่แบบตอบสนองไลฟ์สไตล์ของเราก็จะเป็นห้องฟิตเนสอะไรเงี้ยผมอยากได้ห้องฟิตเนสผมก็จะบอกว่าเฮ้ยขอห้องฟิตเนสห้องนึงนะไว้แบบออกกำลังกายอยู่ก็มาเล่นโยคะได้เต้นได้หรืออะไรได้เป็นห้องที่ใช้ร่วมกันแล้วก็ห้องรองเท้าเราขอใหญ่หน่อยเพราะว่าสองคนรองเท้ารวมกันก็
ค่ะ อืม
ไม่รู้คนหรือตะขาบอะไรเงี้ยรองเท้าเยอะมากเราก็จะขอบอกเฮ้ยขอใหญ่หน่อยนิดนิดนึงนะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีห้องแบบ
เออ เออ
makeup studio ที่สามารถแต่งหน้าทำผมเวลาไปทำงานได้ด้วยแล้วก็ถ่าย YouTube อะไรอย่างนี้ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยให้มันตอบสนองไลฟ์สไตล์เราได้มากที่สุดครับ
บ้านหนึ่งเรามีกี่ห้องนะพี่คุณ
สามห้องนอน
สามห้องนอน
แบบว่า
สามห้องนอนหนึ่ง
10 ห้องยิบย่อย
ไม่ถึงขนาดนั้นครับสามห้องนอน
สามห้องนอนสามห้องแต่งตัว
สองห้อง ห้องหนึ่งตัวมันก็ด้วยกันนั่นแหละครับแล้วก็
เออ
ห้องครัว ห้องรองเท้าห้องเก็บของฟิตเนส แค่นี้แหละครับก็หลักๆคือไม่ได้แบบบ้านไม่ได้สร้างอะไรแปลกประหลาดมากครับใช่ครับ
อืม
หมดไปเยอะไหมคะพี่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หมดไปเยอะไหมก็เกินกว่าที่ตั้งเอาไว้อยู่พอสมควรครับใช่ครับ
งบเยอะไหมคะ
เกินหลัก20
ยังไม่ถึง20ครับแต่ว่าก็เกินกว่าที่เราวางกันเอาไว้ในตอนแรกแต่ว่าเรา
20ได้ไหม
ก็ทำใจกันเอาไว้ในช่วงแรกๆแล้วเพราะว่าเห็นทางแล้วว่า
ค่ะ เออเอ้ยมัน
มันทะลุแน่ๆเลยอ่ะ
ทะลุแน่ๆทะลุ10 ล้านเนาะ
มันแจ็คพอตแตกแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็จะมี rate ของเราว่าเฮ้ยที่รักถ้ามันเกินเนี้ยมัน
ค่ะ ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยก็ต้องถอยบางสิ่งบางอย่างที่มันถอยลงมาได้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ตอนนี้อยู่ไว้
อย่างคาดว่าจะได้อยู่ปีไหนคะพี่
ในปีนี้ก็ยังไม่เสร็จ
คาดว่าน่าจะปีหน้าฮะ
<laughs>
แต่ยังไม่ขอ confirm ว่าช่วงเดือนไหน
ค่ะ
ครับผม
งบนี่ประมาณ15 ล้านไหมคะพี่พุฒ
น่าจะประมาณน่าจะแถวๆเนี้ยครับคือเรื่องตัวเลขผมยังไม่ชัวร์เท่าไหร่เพราะว่า
เกิน ยังไม่ปิดงบเนาะยังไม่เสร็จ
งานมันยังไม่เสร็จ ของบางอย่างมันก็ยังไม่ได้ซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับใช่ฮะเพราะว่ารอทำงานอยู่ฮะ
ค่ะ
<laughs> เรารอเงินในอนาคตมาซื้ออยู่อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
แต่ว่าตอนนี้ทำงานเท่าไหร่ก็คือทุ่มให้บ้านหมดเลย
ส่วนใหญ่ก็จะลงบ้านครับที่เหลือก็จะเป็นแบบ กินใช้ต่างๆนานาอะไรไปเรื่อยให้ที่บ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยด้วย
อืมก็ เดี๋ยวรอน้องรอน้องมาอยู่เนาะในอนาคต
สาธุครับผมได้เลยฮะ
โอเคพี่พุฒขอบคุณค่ะ
โอเคครับ ครับขอบคุณครับ
พี่ไม่ทันแล้วอันนี้ก็ไปแล้ว